เหลียวไปเบิ่งไปหัวเด้อ
โอ้เขานั่งอยู่ซื่อๆเขาก็ได้กินตัวนี้แหม่
ถือไว้ซื่อ
โอ้มันก็เป็นจังซี่มาจากอันนี้ไม่ไง
บ่ให้พลาดเลย
ว่านั่นแหละเขาจะถูกในวงเรียนมา
เราถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
ไทย ไทยหนึ่งน้ำเฮาเลี้ยวหนีจังเอาเลี้ยวปิด
ๆนี่เด้อแตงโมก้นบาตร ให้เพิ่นเห็น
เจ้าถ่ายรูปงามงามแหม่ ข่อยกดเบิ่งมึดมือข่อยบ่ค่อยได้มาครัวน้ำหมู
ข่อยกินเขาเนี่ย
เศร้าทายละหลักกะสันสิบ่มีผู้มาทำงาน
งามงามถ่ายรูปเป็นใบบัวเป็นดอกไม้มีแมวเจ้าถ่ายรูปงาม
ขอบคุณครับผม
คนเอาก็เอาบ่เบิดมันหลายโพดเนาะ
มันบ่มีแต่ซอย
อย่ากินโฟมเด้อถ่ายวิดีโอเด้อ
กินโฟมเมื่อไหร่เนาะ
คุณยายบ่กล้ากินเลยบัดนี้บักห่านี่ไม่ให้ได้กูอดเข่าเนี่ย
รถเขา
นี่ข่อยจามนะที่ตากับจามมาให้มันมีซอส
คนแน่นคน
เอาแล้วมาผักไหม อันนี้จะกินผักไหมนี่
นั่งใส่บัดนี้เกือบอากาศ
นั่งเฟี้ยงโลดนี่ล่ะนั่งเฟี้ยงน่ะลูกทุ่งดี
เลี้ยวหามูอยู่
เอาน้าป่ะนี่
ค่ะ
เอาไหน
เนี่ยครับกับข้าวก้นบาตรครูบาอาจารย์ จาก คุณป้าคุณยายทั้งนั้นนะครับ
โอ้เห็นแกงอยู่ตัว โอ้เมดอเมพ่อง
เห็นปักจะค่อยกินข้าวครับใจบ่
นั่งย้อนเห็นกล้อง
ที่เห็นชุดดำเนี่ยครับ เป็นคนที่กินเยอะที่สุด
หาทีหลัก
กินแล้วก็คุยโทรเอิญผัวมากินน้ำ
โทรหาไอ้ติง
เนี่ย
หาปลาติง
โทรเอิญพี่น้องมาอีก
เท่ของพ่อ
หวานโทรหาหลวงพ่อ
หาจำปนกันเอาไป
พ่อพาเปียวน้ำเนี่ย
กินเขา
ครับกินอยู่ครับยาย
นี่ลวกผัก
นั่นไม่ใช่
ฮอดอยู่ครับผมฮอดอยู่
เกี่ยวแขน
ผมจะเบียดคุณยาย
บ่เบียดหรอก
นั่นนะ นั่นแหละแล้วยัง
แกงส้มไม่เอาเหรอ
คน
หนูเดิน
คนหลายพระหลาย
หนูเดิน
นี่ไปเฝ้าทายแต่เน้นหน่อยเน้นหน่อยเป็นขวัญใจไปแล้ว
เอ้ย
จางให้หน่อยนะ
ขวัญใจ
เน้นหน่อยตา
โอ้ยแงกไปยังคุณ เห็นมั้ย นี่แม่
หลังห้านทางหลังห้าน
ครับ แซ่บดีครับยายผักลวก
เห็นไป พี่แม่ พวกแดง
เอ้ย
เอ้ย
อันกรุณาสุภาพด้วยนะครับอัดวิดีโอครับ เฮ้ย วิถีชาวบ้านครับ
ทางพี่เนี่ยปลา
พ่อใหญ่หลัง
คนหลายหลาย
เห็นข่อยก็เห็นเหมือน
ฮอดมือมันนี่มาจากไหน
พ่อใหญ่โสดาว่าให้พ่อใหญ่ทัน
ทางนี้
บ้านเรานี่สิไปเฝ้าไห้ดอกบางทีก็สิให้เขามาหูดพะนะว่าพ่อใหญ่โสดาว่าพ่อใหญ่
บ่ฮู้จักกันติ
หลวงพ่อใหญ่
บ่ฮู้จักกัน
ที่เพิ่นออกเป็นที่เป็นตัวข่อย เห็นอยู่เราพ่อใหญ่ฟ้องอยู่นำกันน่ะ เอาเทิงกินข้าวเทิง
แซ่บบ่เนาะค่ะกินข้าวมันออกในนี่เด้
เห็นบ่
เฮาเว้าเขาก็ออกอยู่
แซ่บบ่ครับ
แซ่บบ่แซ่บอยู่จ้า
แซ่บ จริงๆบ่น่าถามเบิ่งหุ่นเพิ่นก็ฮู้ดอกเพิ่นกินข้าวแซ่บ อ๋อพุ่นน่ะเอิ้นเขาเอิ้นพี่เอิ้นน้องมาแล้วบัดนี้ เอาหอบไปนำ
ก็จริง
จ้า
เออ
ไม่ใช่คำแบบนั้น
นี่มิสุบักเขียวบ่เนี่ย
นี่
ครับผม
ไอ้อ้วนแม่กับลูกสาว
ครับ
กินเวฟมีน้องกรกับน้องกวางมาสั่นเพิ่นมาแสดงว่า ใส่เสร็จ
บ่ใส่ดอกถ่ายหมดล่ะผู้ใดมาก็ถ่ายหมดล่ะครับ
จ้าเพิ่นเห็นน้องกรทางเวฟไอ้ไผ่ไอ้ไผ่เว้า